สวัสดีคุณผู้ชมที่หล่อเท่และน่ารักทุกคนนะครับผม
อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับผม คลิปนี้ผมจะมารีวิว Yoruichi ตัวเทศกาลคริสต์มาสนะครับผม ตัวนี้เป็นเผ่ายมทูตสังหารควินซี่นะครับผม เป็นสาย skill สังเกตได้จาก SP ที่มากกว่า Attack นะครับผม ตัวนี้คุณลักษณะ soul เป็น drop หยดน้ำสีเขียว 30% นะครับ ซึ่งค่อนข้างดีเลย สำหรับสายฟาร์ม drop นะตัวนี้ Ability สังเวียนเลเวล 5 ความเสียหายถ้าโจมตีแรง 10% เลเวล 10 ได้ 20% ลิงก์สังเวียนลด cooldown 7%กดดันวิญญาณบวก 15 ลิงก์สังเวียนค่อนข้างดี แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวสังเวียนนะ ไม่มี Ability สำหรับสังเวียนเท่าไหร่ นะครับ แต่ส่วนตัวว่าเล่นได้ เล่นได้แหละตัวนี้ เพราะมันมี super boost ตัวนี้เป็นตีไกลที่มี super boost แล้วก็ heal ด้วย นะครับ แล้วก็มี สถานะช็อตใน skill ด้วย ก็คือทำให้ศัตรูติดช็อต มีโอกาสทำให้ศัตรูติดช็อตได้นะครับ heal มียกเลิกการศัตรู มี medic เพิ่มความแรงการ heal ด้วยนะครับ จำนวนหลบฉุกเฉินบวก1มีจำนวน drop ยาเสริมพลังด้วยน้ำหอมเล็กนะครับบวก5แล้วก็ลด cool time ถ้าโจมตีแรง 19% ให้ตัวเอง มีเพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง 70%ด้วยยืดเวลาถ้าเสริมพลังก็มีเพิ่มประสิทธิภาพถ้าเสริมพลัง Ability เด่นๆก็ดูดีนะครับตัวนี้ แต่เป็นตัวฟาร์ม drop แล้วก็มี drop เพิ่มจำนวน drop หยาดน้ำธาตุทักษะอีก 30% นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ดีในการฟาร์ม drop หยาดน้ำ drop น้ำหอมเล็ก แล้วก็ลิงก์ drop หยาดน้ำ ไอเทมที่ใส่ตัวนี้เป็นสาย skill นะ สามารถใส่ไอเทมได้ตามนี้เลย สามารถพอดรูปเพื่อดูได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นสีแดงให้หาไอเทมสีแดงมาใส่นะ ประดับสีแดงนะครับ ลิงก์ตัวละครตัวนี้ผมแนะนำให้ใส่เป็นลด cooldown หรือบวกค่าโจมตีแรง หรือจะใส่ที่มันมีทั้งคู่ก็ได้นะครับ ตามช่องเลยนะ เรามาลองเล่นกัน movement ตัวนี้ค่อนข้างรู้สึกว่าเร็วนะ movement ตัวนี้มันรู้สึกดูเร็วแปลกๆอยู่นะ เดี๋ยว dash แล้วตีต่อไม่ได้ dash แล้วแข็งโอเค แต่ movement มันดูลื่นๆอยู่นะ ตัวนี้ดูลื่นไหลดีนะครับ ในการควบคุม น่าจะเพราะว่ามีจำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวก1นะ skill หนึ่ง skill หนึ่งปล่อยไปข้างหน้า มันจะสุดจอด้วยนะ ใช่สุดจอจริงๆด้วย แต่ไม่ค่อยแรงมากนะครับ Super Boost heal 222ไอ้26 น่าจะ heal ตามเปอร์เซ็นต์เลือด โอเคเดี๋ยวเรามาปล่อย skill 1หลังใช้ boost พอใช้ Super Boost แล้ว skill 1ดูแรงขึ้นเยอะมากๆนะครับ skill 3ก่อนใช้ boost กว้างแต่ไม่เต็มจอนะครับ ก็แล้วก็แรงอยู่แล้วด้วย ถ้าใช้ Super Boost ก็น่าจะแรงขึ้นอีกลองดูใหม่ รอ10วิ ตัวนี้ต้องใส่ลด cooldown จริงๆ เพราะว่า skill cooldown ค่อนข้างนานนะ skill 3โอเค skill 3พอใส่ Super Boost ค่อนข้างแรงเลย ตัวนี้ผมว่า Ability Gameplay ค่อนข้างดูดีกว่าฮาริเบลที่มาร่วมตู้กันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเทศกาล
待たせたの。ほい、そら、さあ受け取れ。今宵は特別じゃからな。
ตัวนี้เป็นตัวเทศกาลนะครับทุกคน ซึ่ง ถ้ารอได้ก็รอมันมาแจมหลังตู้ก็ได้ ตัวเทศกาลชอบมาแจมหลังตู้ ในอนาคตนะ แต่ว่าถ้าถามว่ามันเก่งไหมผมมองว่ามันก็เก่งดีนะ แต่ว่าไม่มีตีไม่สนเงื่อนไขแล้วก็การสถานะ ก็จะอาจจะเล่นยากอาจจะเล่นยากนิดนึง เวลาเอาไปลงด่านที่มีบ่อหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ด่านที่ล็อกโจมตีสีแดงโจมตีสีฟ้า อาจจะลำบากนิดนึง แต่ถ้าชอบยูโรจิตัวนี้ gameplay ดีเก่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวเทศกาล นะ ถ้าอยากได้ก็ต้องรีบกดไว้นะทุกคน โอเค โอเค ถ้าชอบคลิปรีวิวจากผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากผมด้วย ขอบคุณครับผม
นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน